ไหว
ไม่นั่งกินละลูกนอนกินเดี๋ยวมันไม่ย่อยนะเดี๋ยวมันติดคอ นั่งกิน ดูพี่ลิงเหรอคะ
ข้อ
อืม
ข้อ เฮ้ย เบื่อ เบื่อ
เอาวางไว้ตรงสีฟ้า อย่ากินเม็ดมันนะลูกนะกินแต่เนื้อนะ
ฟ้า
อืมติดฟันเหรอ ไหน
เนี่ย
มองไม่เห็นเลย เหรอเอาออกสิ กินน้ำบ้วนออก <laughs> ขวดน้ำประจำตัว <laughs> ขวดใหญ่เวอร์ <laughs> เก่งจัง
ห่อ
เปิดเองปิดเองกินเอง ให้แม่ปิดให้ไหม <laughs> เก่งจัง
เนี่ยเบื่อ
อืม
ฝา ไอ ฟ้า ฟ้า
อืมอันไหนไม่กินก็เอาวางไว้ตรงผ้าสีฟ้านะลูก เปลือกมันก็กินได้นะลูกล้างแล้ว กินได้ แต่น้องไทยไม่ชอบเหรอ เนี่ยไทยเอาวางไว้ตรงผ้าสีฟ้าลูก ขอบคุณค่ะ
ฟ้า เอ๊ะ
ให้แม่ทำให้เหรอ อันนี้มันแกะไม่ได้เนี่ย มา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 
มี
อะ แอะ แอะ <laughs> ติดฟัน อะไร ติดฟัน ให้แม่เหรอ ขอบขอบใจ ขอบใจ ขอบใจ
ไหนเต็ม
แม่อัดคลิปนั่นแหละไม่ต้องมาดูหรอก ใช่ อัดคลิปน้องไทยกินฝรั่ง แล้วก็อัดคลิปน้องไทยดูลิง แม่ชอบมากเลยอะ ชอบถ่ายรูปน้องไทย น้องไทยชอบไหม
ว้า
ฟันเหรอ น้องไทยรักแม่ไหม
น่ะ
รักไหม รัก กินได้ไหมหรอ เช็ดขี้มูกสิ เอาเสื้อเองอะเช็ด เออ น้องไทย เดี๋ยวแม่จะเลิกถ่ายแล้วมันคลิปยาวไปละ น้องไทยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเร็ว
ลายเจ ไทยไป
<laughs> บาย ไทยบายหน่อย บ๊ายบาย
ไป
จ้า มองกล้องด้วย มองกล้อง บาย
ไป
<laughs>